สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ทางศูนย์คมนาคม ขอแนะนำเส้นทางที่สะดวกและคล่องตัวในการเดินทางเข้าสู่วัดพระธรรมกาย เพื่อมาร่วมงานบุญกฐินธรรมชัย ในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ดังนี้ค่ะ เส้นทางที่ 1 ท่านสาธุชนที่มาจากถนนพหลโยธิน ให้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางบางขัน ให้ใช้ถนนสีขาวเข้าสู่วัดพระธรรมกายที่ประตูหมายเลข 8 เส้นทางที่ 2 ท่านสาธุชนที่เดินทางมาจากถนนกาญจนาภิเษกให้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางถนนคลองหลวง ให้ใช้ถนนธรรมวิถีเข้าสู่วัดพระธรรมกายที่ประตูหมายเลข 15 ค่ะ สำหรับการเข้าจอดของรถส่วนบุคคล สามารถเข้าจอดในพื้นที่ที่จอดรถที่จัดไว้ให้ 3 แห่งดังนี้ค่ะ 1. ลานจอดรถชั้น 1 สภาธรรมกายสากล โดยทางลงจะปิดเมื่อลานจอดเต็ม หรือในเวลาไม่เกิน 9 นาฬิกาค่ะ 2. ลานจอด P6 และลานจอดหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ข้างจุดบูชาเจดีย์ฝั่งทิศตะวันออก 3. อาคารจอดรถ 1 และ 2 ใช้ทางเข้าอาคารทางด้านถนนเรียบวิหารคตทิศตะวันตก โดยรถตู้จอดที่ชั้น 1-3 เท่านั้น สำหรับรถเก๋งและรถกระบะจอดที่ชั้น 4-9 เมื่อจอดรถแล้วใช้สะพานทางเดินเชื่อมจากชั้น 2 ของอาคารจอดรถไปยังบริเวณระเบียง 2 สภาธรรมกายสากลค่ะ และสำหรับผู้สูงอายุสามารถจอดส่งได้ที่ข้างระเบียง 2 ในจุดชานชาลาที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ และขอความร่วมมืองดจอดรถซ้อนคัน และงดจอดรถบนถนนค่ะ สำหรับรถบัสและรถตู้ ให้ลงทะเบียนรถที่จุดลงทะเบียน 1 ก่อน แล้วส่งสาธุชนยังจุดชานชาลา ส่วนรถบัสเข้าจอดตามลานจอดที่ได้จัดไว้ให้ดังนี้ค่ะ ภาคตะวันออกลานจอด P2 ภาคตะวันตกลานจอด P3 ภาคกลางและภาคใต้ลานจอด P5 กรุงเทพและปริมณฑลลานจอดหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ข้างจุดบูชาเจดีย์ฝั่งทิศตะวันตก ภาคเหนือลานจอด P13 ภาคอีสานลานจอด P20 เส้นทางขาออกทางรถส่วนบุคคลและรถบัสแนะนำให้ใช้2เส้นทางดังนี้ค่ะ 1. ออกทางประตูหมายเลข 8 ผ่านถนนสีขาวออกถนนพหลโยธิน 2. ออกทางประตูหมายเลข 15 ผ่านถนนธรรมวิถี หากต้องการไปอยุธยาเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก และหากต้องการไปบางนาเมื่อลงจากสะพานแล้วให้ชิดซ้ายกับรถใต้สะพานเพื่อเข้าสถานีขนส่งหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางถนนคลองหลวงนะคะ สำหรับรถบัสเมื่อเสร็จพิธีแล้วขอความร่วมมือท่านสาธุชนที่มากับรถบัสงดเรียกรถบัสออกไปรับนอกลานจอดเพราะจะได้สามารถขึ้นรถได้อย่างสะดวกและป้องกันการพลัดหลง การเดินทางกลับควรออกรถหลังจากปริมาณรถส่วนบุคคลภายในวัดบางเบาแล้วนะคะ สรุปเน้นย้ำข้อควรปฏิบัติในการเดินทางมาร่วมงาน 3 ประเด็นคือ 1. ใช้เส้นทางเข้าออก 2 เส้นทาง คือถนนสีขาวและถนนธรรมวิถี 2. หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางถนนคลองหลวง 3. หลีกเลี่ยงการจอดรถบนผิวถนนค่ะ หากผู้มีบุญได้ปฏิบัติตามคำแนะนำนี้จะช่วยลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดและสามารถเดินทางมาร่วมงานบุญที่วัดพระธรรมกายได้อย่างสะดวกรวดเร็วทันเวลาด้วยใจที่ใสๆตลอดทั้งวันตั้งแต่มาอยู่และกลับค่ะ กราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้นะคะ